กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะพบกับช่องแก้วตาพระเครื่องค่ะพี่ๆ ช่องทางการติดต่อนะคะ โทรโดยตรงที่เบอร์ 0614900116 นะคะ เบอร์โทรนี้นะคะ โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆ วันนี้นะคะพบกับช่องแก้วตาพระเครื่องนะคะ กับพระ 20 รายการนะคะ 20 รายการนะคะ เหมือนเช่นเคยเลยค่ะพี่ๆ เปิดสวยๆวันนี้นะคะ สมเด็จหลายองค์เลยนะคะ เหมือนเดิมนะพี่ๆ พระน้องนะคะ เป็นพระบ้านพระเหมานะคะ พระน้องเป็นพระบ้านพระเหมานะคะ ได้มาหลากหลายที่มาเลยนะคะ ราคาแบ่งปันพี่ๆนะคะ องค์ละ 500 บาทเท่านั้นค่ะ นะคะ พระน้องจะองค์ละ 500 บาทนะคะ ค่าจัดส่งนะคะอยู่ที่บ้านละ 50 บาทค่ะพี่ๆ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ พร้อมโอนน้องจะส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าพี่ๆนะคะ อยากให้เก็บปลายทางนะคะ ขออนุญาตบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ ราคานี้นะคะ งดต่อรองกันแล้วนะคะพี่ๆ ราคาแบ่งปันนี้นะคะ งดต่อรองแล้วนะคะ น้องเริ่มองค์ที่ 1 ให้พี่ๆเลยนะคะ ไม่รอช้าเนาะ องค์ที่ 1 นะคะ พระสมเด็จวัดระฆังค่ะ องค์นี้นะคะ สมเด็จวัดระฆัง คมๆสวยๆแบบนี้นะคะ แตกลายงาแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ แตกลายงาแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จองค์นี้ ด้านข้างค่ะพี่ๆ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ สำหรับพี่ๆนะคะที่ผ่านเข้ามาชมกันครั้งแรกนะคะ น้องฝากกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของน้องนะคะ ในคลิปต่อๆไปได้นะคะพี่ๆ ใครเข้ามาชมครั้งแรกนะคะ หากชอบหากถูกใจนะคะ กดติดตามไว้ได้นะคะ น้องลงคลิปทุกวันนะคะพี่ๆ พระบ้านพระเหมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปองค์ที่ 2 ค่ะพี่ๆ สมเด็จวัดระฆังนะคะ พิมพ์นี้นะคะ พิมพ์ฐานแซมนะคะ ถ้าพูดผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ มีทองแบบนี้เลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังด้านข้างค่ะพี่ๆ ด้านข้าง นี่ด้านหลังนะคะ สมเด็จวัดระฆังเนื้อสวยๆเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ๆ เนื้อสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้ทุกรูปทุกองค์นะคะ พี่ๆ ขอรูปเพิ่มเติมได้ทุกรูปทุกองค์เหมือนเดิมเลยนะคะ จะได้ดูให้ชัดดูให้ชอบนะคะ เพื่อถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดเนาะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ 3 ค่ะ องค์ที่ 3 นะคะ สมเด็จนะคะ สมเด็จนะคะ น้องมีมา 4 องค์เลยนะคะ วันนี้ เนื้อสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ เก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยค่ะพี่ ด้านหลังนะคะ องค์ละ500บาทค่ะ องค์ละ500บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมโอนจัดส่งฟรีค่ะ ปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่ม50บาทนะคะ จากยอดพระนะคะ พี่ๆขออนุญาตบวกเพิ่ม50บาทจากยอดพระนะคะ สวยๆคมๆแบบนี้ค่ะ พี่ๆแตกลายงามแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จองค์นี้นะ องค์ที่3นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าพี่ๆอยากเช่าบูชาองค์ไหนนะคะ อย่าลืมแจ้ง EP นะคะ กับหมายเลขพระมาให้น้องด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่ผิดพลาดนะคะ แจ้ง EP และหมายเลขพระให้น้องด้วยนะคะ พี่ๆ องค์นี้นะคะ องค์ที่4ค่ะ องค์ที่4นะคะ สมเด็จนะคะ อกเป็นร่องแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ สมเด็จเกศชัยโยนะคะ อกเป็นร่องแบบนี้เลยค่ะ องค์นี้นะคะ ด้านหน้ามีทองแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะพี่ๆ ด้านข้าง ด้านหลังค่ะ พระบ้านพระเหมานะคะ แบ่งปันให้องค์ละ500บาทเลยค่ะพี่ๆ แบ่งปันให้นะคะ องค์ละ500บาทเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่5ค่ะ พระซุ้มกอค่ะพี่ๆ พระซุ้มกอ เก่าๆแบบนี้นะคะ เก่าๆนะคะ โบราณโบราณแบบนี้เลยพี่ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหน้าสึกๆหน่อยนะคะ พี่ๆ องค์นี้ด้านหน้าจะสึกหน่อยนะคะ หากพี่ๆท่านใดชอบนะคะ โทรโดยตรงหาน้องได้เลยนะคะ อยากได้รูปเพิ่มเติมก็ทักนะคะ แอดไลน์ ID ที่เบอร์โทรน้องนะคะ พี่ๆ แอดไลน์ ID ที่เบอร์โทรน้องนะคะ เบอร์โทรน้องที่แจ้งหน้าคลิปเลยนะ น้องจะพยายามหมุนให้ดูทุกด้านทุกมุมนะคะ พี่ๆจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นเนาะในการจะเช่าบูชานะคะ ต่อไปค่ะ องค์ที่6ค่ะ องค์ที่6นะคะ พี่ๆ องค์นี้องค์ที่6นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อกวยค่ะ หลวงพ่อกวยเนื้อทองแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเงาๆแบบนี้ค่ะ พี่ๆ สวยๆเงาๆแบบนี้นะคะสำหรับหลวงพ่อกวยองค์นี้ค่ะ ด้านหน้านะคะ พี่ๆ สวยๆเลยนะคะ ที่ฐานค่ะ หลวงพ่อกวยองค์ที่6นะคะ พี่ๆ ต่อไปค่ะ องค์ที่7น้องเอาหมายเลขมาด้วยดีกว่าเนาะ พี่ๆจะได้แบบเผื่อชอบนะคะ จะได้แคปได้เลยเนาะ องค์ที่7ค่ะ องค์ที่7นะคะ จะเป็นพระเหรียญค่ะ พี่ๆ พระเหรียญนะคะ พระเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ องค์นี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ พระดูเก่านะคะ พี่ๆพระดูเก่าเลยนะคะ องค์นี้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ขยับ เดี๋ยวขอกดโฟกัสนิดนึงนะคะ พี่ๆ ขอกดโฟกัสนิดนึง ด้านข้างค่ะ องค์นี้นะคะ ห่วงหลุดนะคะ พี่ๆ ห่วงไม่มีห่วงนะคะ ตรงนี้นะ ชำรุดนะคะชำรุดนิดนึงนะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะ พี่ๆ จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้ บางทีนะคะดูไม่ชัด ก็ขอรูปได้นะคะ เพราะว่าแสงไฟอาจจะแบบสะท้อนอะไรบ้าง ซ้อนบ้างอะไรบ้างนะพี่นะ องค์นี้นะคะ องค์ที่7ค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ที่8ค่ะ พระกิ่งค่ะ พี่ๆ พระกิ่ง องค์ที่8นะคะ เอาหมายเลขมาให้พี่ๆด้วยเนาะ พี่ๆจะได้แคปได้เลยนะ พระกิ่งองค์นี้ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ องค์ที่8นะคะ ราคาแบ่งปันนะคะพระราคาแบ่งปันราคานี้นะคะ ยังไม่มีรับประกันนะคะ พี่ๆ ตัดสินใจนะคะ ให้ตัดสินใจเองเลยนะคะ ตัดสินใจว่าตัวเองชอบและถูกใจก่อนนะคะ ถึงโทรหาน้องนะคะ ยังไม่มีรับประกันอะไรใด ๆ ให้พี่ๆนะคะ พี่ๆดูเอาเองได้เลยค่ะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะคะพระบ้านพระเหมาแบบนี้นะคะ พี่ๆ ต่อไปองค์ที่9ค่ะ องค์ที่9นะคะ เหรียญหล่อพ่อทาค่ะ องค์นี้เก่าเก่าจัดเลยพี่ๆเก่าเก่าจัดๆเลยนะคะ ดูคราบดูอะไรนะคะ พี่ๆดูคราบดูอะไรนะ เหรียญหล่อพ่อทาค่ะ ติดกรอบนิดนึงนะคะ อาจจะดูไม่ชัดนะคะ ดูความคราบนะคะ ดูเนื้อพระนะคะ องค์นี้นะ องค์ที่9ค่ะ ต่อไปนะคะ น้องไปองค์ที่10เลยเนาะ ไปรัวๆเร็วๆนะคะ ไม่เสียเวลานะคะ พี่ๆ องค์ที่10ค่ะ หลวงพ่อหน่ายค่ะ พี่ๆ หลวงพ่อหน่าย เก่าๆแบบนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะสำหรับพระหลวงพ่อหน่ายองค์นี้นะคะ องค์นี้ด้านหลังค่ะพี่ๆ เหรียญห่วงเชื่อมนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่าๆแบบนี้นะคะ ชัดไหมคะ องค์ที่10ผ่านไปค่ะ ต่อไปองค์ที่11ค่ะ องค์ที่11นะคะพี่ๆ องค์ที่11นะคะ หลวงพ่อ พระโคเหยียบน้ำทะเลจืด อ่ะ องค์นี้นะคะ หลวงปู่ทวด หรือเปล่าพี่ๆ แบบนี้เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ ดูด้านข้างค่ะ เปิดอยู่ที่องค์ละ500 บาทเท่านั้นค่ะพระน้องนะคะ ทุกรายการ500 บาทค่ะพี่ๆ ถ้าถูกอกถูกใจนะคะ โทรหาน้องได้เลยนะคะ โทรหาน้องได้นะคะ พร้อมรับสายพี่ๆทุกคนค่ะ ต่อไปองค์ที่12ค่ะ องค์ที่12นะคะ พี่ๆองค์ที่12องค์นี้นะคะ รูปหล่อพระพุทธชินราชค่ะพี่ๆ รูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะ เนื้อใหม่ๆหน่อยนะคะ องค์นี้พระใหม่นะคะ พี่ๆเป็นพระใหม่แน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครอยากเช่าบูชาไปเก็บสะสมนะคะ ติดต่อน้องได้นะคะ องค์นี้นะคะ รูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆ ต่อไปนะคะ องค์ที่13ค่ะ องค์ที่13นะคะ หลวงปู่โตะค่ะ หลวงปู่โตะนะคะ องค์ที่13ค่ะพี่ๆ ถ้าพี่ๆนะคะ อยากบูชาพระนะคะ แบบสะดวกแอดไลน์มาก็แคปให้เห็นหมายเลขนะคะ หรือว่าโทรมานะคะ แล้วก็แจ้งหมายเลขน้องได้ค่ะ หลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ พี่ๆองค์นี้นะคะ2519ค่ะ2519นะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะ องค์ที่14ค่ะ หลวงพ่อแดงค่ะพี่ๆ พระเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ องค์ที่14นะคะ พระเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ ปี2503ค่ะ อายุ82ปีนะคะ หลวงพ่อแดงค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ๆ เก่าๆสวยๆแบบนี้ค่ะ ดูด้านข้างนะคะ พี่ๆดูด้านข้างเหรียญนะคะ หลวงพ่อแดงค่ะ องค์นี้นะคะ ต่อไปองค์ที่15ค่ะพี่ๆ องค์ที่15นะคะ เหรียญเก่ามาก เก่าจัดค่ะพี่ เหรียญเก่ามากเลยนะคะ เก่าจัดๆเลยนะคะ เหรียญนี้ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ หลวงพ่ออะไรนะคะ น้องก็อ่านไม่ออกละตอนนี้นะคะ อ่านไม่ออกละ ให้พี่ๆดูออกนะคะ พี่ๆ ถูกใจดูออกถูกใจหรือว่ายังไงนะคะ โทรหาน้องได้เลยนะคะมีจุดๆแบบนี้นะพี่นะเหมือนมีแบบเป็นจุดไข่ปลาอะไรอย่างนี้นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ องค์ที่15ค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ที่16ค่ะ พี่ๆองค์ที่16นะคะ เป็นพระขุนแผนค่ะ พี่ๆพระขุนแผนนะคะเลี่ยมกรอบมาสวยๆแบบนี้นะคะ องค์ที่16ค่ะ พระขุนแผน พระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้ค่ะ มีทองแบบนี้นะคะตรงนี้นะคะ ดู ชำรุดหรือว่าเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ พี่ๆน้องได้มาแบบนี้นะคะ ได้มาแบบนี้เลยนะคะ สวยตรงปกทุกองค์แน่นอนค่ะ พี่ๆได้พระ แบบที่เห็นในคลิปเลยนะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ พี่ๆองค์ที่16นะคะ ต่อไปองค์ที่17ค่ะ พี่ๆองค์ที่17นะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระกรุค่ะ พระกุนะคะ พระกุยอดขุนพลค่ะ พระยอดขุนพลนะคะ อันนี้นะคะ เป็นพิมพ์ เล็บช้างนะคะ พี่ๆพิมพ์เล็บช้างนะคะพระกรุยอดขุนพลพิมพ์เล็บช้างนะคะ พี่ๆองค์ที่17ค่ะ โอ้โหไม่ชัดเลยเชียว17ค่ะพี่ๆ17องค์ที่17นะคะพระกุยอดขุนพลแบบนี้ค่ะ เก่าจัดเก่าจ๋าเลยค่ะพี่ๆเก่าจัดเก่าจ๋าเลยนะคะองค์นี้นะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลัง เก่าๆสวยๆแบบนี้ค่ะเก่าๆสวยๆแบบนี้เนื้อแบบนี้นะคะเนื้อแบบนี้เลยนะคะ สวยตรงปกทุกองค์แน่นอนค่ะพระนะคะ ต่อไปค่ะองค์ที่18นะคะพี่ๆองค์ที่18นะคะพระล่วงลางปืนค่ะพี่ๆพระล่วงลางปืนค่ะ ไอเราก็อยากจะให้มันโฟกัสเนาะ ขยับไปขยับมานะคะถ้าลายตาใครก็ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆอยากให้มันชัดๆไงน้องอยากให้มันชัดๆนะคะพี่ๆจะได้แบบ ดูให้เห็นชัดๆเลยอะไรอย่างนี้ องค์นี้ค่ะพี่ๆองค์ที่18ค่ะ พระล่วงลางปืนเนื้อเก่าๆแบบนี้นะคะเนื้อเก่าๆแบบนี้ ดูรอบๆค่ะพี่ๆดูรอบๆนะคะ ด้านหลังนะคะด้านหลัง แบบนี้เลยค่ะพี่ๆแบบนี้เลยนะคะพระบ้านพระเหมานะคะ ได้มาหลากหลายที่มาเลยนะคะพี่ๆตัดสินใจได้เองเลยค่ะ องค์ที่19นะคะต่อไปองค์ที่19นะคะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหล่อแซยิดนะคะเหรียญหล่อแซยิดนะคะ หลวงปู่รอดค่ะเหรียญหล่อแซยิดหลวงปู่รอดนะคะองค์ที่19ค่ะ ให้ดูก่อนนะคะให้ดูก่อนอ้าวไม่โฟกัสอีกแล้ว องค์ที่19นะคะเหรียญหล่อแซยิดนะคะพี่ๆมา องค์นี้นะคะ เหรียญแซยิดองค์นี้นะคะ ออกวัด ปากน้ำนะคะพี่ๆวัดปากน้ำ รุ่นหนึ่งค่ะวัดปากน้ำรุ่นหนึ่งนะคะ ปี2477ค่ะพี่ๆ2477นะคะด้านหลังค่ะ เหรียญหล่อแซยิดรุ่นนี้นะคะรุ่นหนึ่งนะคะสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะเหรียญนี้นะคะ ดูไม่ชัดนะคะขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ต่อไปองค์ที่20ค่ะพี่ๆองค์ที่20แล้วนะคะเหรียญหลวงพ่อหมุนค่ะหลวงปู่หมุนค่ะเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะองค์นี้ หนุนเงินหมุนทองนะคะหมุนเงินหมุนทองนะคะ วัดบ้านจานนะคะ วัดบ้านจานนะคะ ตำบลจานอำเภอกันทารมค่ะพี่ๆ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ หลวงปู่หมุนนะคะหมุนเงินหมุนทองกันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆองค์นี้นะคะ เอา สวยๆแบบนี้ค่ะพี่ๆเหรียญสวยๆแบบนี้นะคะดูไม่ชัดนะคะอย่าลืมขอรูปเพิ่มเติมจากน้องได้นะคะ อยากให้ได้พระที่ชอบพระที่ถูกใจนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะองค์ที่20ค่ะ ชัดไหมคะพี่ๆเอ้ยแสงนิดนึงนะติดแสง โอ้ยไม่รู้ทำไงแล้วค่ะพี่ โอเคน่าจะชัดละตรงนี้ องค์นี้นะคะองค์ที่20ค่ะพี่ๆ วันนี้นะคะพระ20รายการนะคะน้องหยิบให้พี่ๆดูครบทุกองค์แล้วนะคะ ถ้าพี่ๆชอบพี่ๆถูกใจนะคะอย่าลืมนะคะโทรหาน้องได้เลยค่ะ เบอร์น้องนะคะเบอร์น้องช่องทางการติดต่อนี้เลยค่ะพี่ๆเบอร์ 0614900116 ค่ะเบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้ค่ะพี่ๆเบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะแก้วตาพระเครื่องนะคะยินดีตอบพี่ๆทุกคนแน่นอนค่ะ ยังไง EP นี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ